สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็เป็นการอัปเดตดวงจากดาวย้ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 สิงหาคมถึง 12 กันยายนนะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของดวงชะตาดวงดาวเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะคะเข้ามาในช่องด้านล่างนี้ด้วยนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ซึ่งอาจารย์ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ID นะคะที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายหรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะมาค่ะสำหรับดวงของชาวลัคนาสิงห์หรือว่าราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก่อนอื่นอาจารย์ขออัปเดตในเรื่องของดาวที่จะย้ายในช่วงเดือนนี้ก่อนนะคะว่าจะมีอิทธิพลอะไรยังไงกับชาวลัคนาสิงห์บ้างนะคะ ดวงแรกนะคะดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะจะเริ่มย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะนะก่อนดาวย้ายนะคะระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 นะคะอาจารย์มองว่าชาวราศีสิงห์นะต้องบอกเลยว่า ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะภพอรินะดังนั้นนะหลายเรื่องหลายราวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อนข้างเรียกว่าติดอุปสรรคนะคะหรือว่ามีปัญหานะคะบางคนนะคะเรื่องของการดำเนินงานหรือว่าเรื่องของการดีลกับผู้ใหญ่นะคะนะคุยกับเจ้านายคุยกับลูกค้านะคะนะเหล่านี้นะคะจะค่อนข้างติดอุปสรรคค่อนข้างเยอะเนอะ อาจจะไปเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้าราชการระบบทางราชการอะไรบางอย่างเอกสารสัญญานะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์หรือกำลังยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะคะนะหรือว่าธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าก่อนวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะนะคุณจะรู้สึกเหมือนแบบอะไรๆมันไม่ค่อยคืบหน้าการเจรจาอะไรต่างๆนะก็จะค่อนข้างเรียกว่าเจอแต่ปัญหาเนาะต้องมีการแบบปรับเปลี่ยนหรือมีการแบบเรียกว่า ปรับสัญญาใหม่ปรับข้อตกลงใหม่นะคะอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คุณอาจจะมีศัตรูที่เรียกว่าค่อนข้างตัวใหญ่เลยทีเดียวนะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีเรื่องของตำแหน่งมีเรื่องของ คุณวุฒิอะไรบางอย่างนะคะเข้ามาขัดขวางคุณนะคะนะ แต่ทีนี้นะคะพอพ้นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปแล้ว เมื่อดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้าราศีกุมนะคะอาจารย์มองว่าแม้ว่าย้ายไปแล้วจะมีคุณภาพเป็นประก็จริงนะแต่มองว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะคะชีวิตคุณจะมีเริ่มมีทิศทางเรื่องของการดำเนินงาน หรือว่าเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะคะนะแม้ว่าอาจจะแบบดีบ้างแย่บ้างนะคะแต่ว่าก็น่าจะดีกว่าช่วงมกราถึงกลางกุมภานะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นะจะเข้าไปดีลกับแฟนดีลกับคนรักนะคะหรือว่ามีเรื่องของการเจรจาติดต่อกับหุ้นส่วนนะคะนะหรือว่าลูกค้าหรือว่าคนอื่นๆนะคะบ่อยครั้งขึ้นนะคะตัวคุณจะไม่ค่อยได้ยุ่งหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่หรอกคิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนแบบคุณจะไปช่วยจัดการเรื่องของชาวบ้านเรื่องของคนอื่นนะเขาซะเยอะนะคะนะ ต่อมานะคะดาวเกตนะจะย้ายจากราศีพฤษภนะคะเข้าสู่ราศีเมษนะคะภพสุภะของคุณนั่นเองนะคะในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะนะต้องบอกเลยว่าช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 กุมภานะคะก่อนที่เกตจะย้ายเนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องของการงานของคุณนะจากที่ปกติมีดาวราหูนะสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยุ่งมีเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะนะมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปกติอยู่แล้วพอมีดาวเกตเข้ามาย้ายเข้ามานะคะนะเข้ามาสำทับแบบนี้เนี่ยเรียกว่าจากที่ยุ่งอยู่แล้วก็จะยิ่งยุ่งขึ้นไปอีกนะคะมีการติดต่อดีลกับต่างชาตินะคะนะหรือว่าเรื่องของการต้องโยกย้ายนะคะนะแล้วก็มักจะเจอคนที่เรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมเยอะๆนะคะหรือว่าคนที่แบบเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาในแวดวงการงานด้วยนะ ต่อมานะคะเมื่อดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะอาจารย์มองว่าชาวลัคนาสิงห์หรือราศีสิงห์นะคะนะคุณสิ่งที่คุณจะต้องระวังมากเป็นพิเศษก็คือ1เรื่องของสุขภาพร่างกายของสมาชิกภายในครอบครัวนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะนะก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแบบความดันโลหิตสูงปวดหัวบ่อยๆหรือว่ามีปัญหาบริเวณส่วนศีรษะส่วนหัวของร่างกายนะคะนะแล้วคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณนะคะช่วงนี้จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้มักจะหาเรื่องยุ่งๆนะคะเข้ามาในชีวิตให้คุณอยู่บ่อยๆนะคะ ต่อมานะคะดาวอังคารดาวศุกร์นะคะนะจรอยู่ที่ราศีธนูนะเกือบตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์กันเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องดีๆของคุณนะคะนะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามทีนะคะจะโสดไม่โสดหรือมีคนคุยนะคะนะจะมีคนผลัดเปลี่ยนเวียนหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะนะจู่ๆก็จะมีเด็กมาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบสัมพันธ์กันด้วยเรื่องของการงานนะคะหรือว่ามีการงานเป็นข้ออ้างด้วยนะคะใครที่คุยกับกิ๊กคุยกับเด็กอะไรงี้อยู่นะคะถ้ามีโอกาสเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะอาจารย์มองว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะค่อนข้างรุดหน้าอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ดาวมันสลับเกษตรกันหลายเรือนนะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่แน่นอนยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะคะนะคนนั้นไปคนนี้มามีโอกาสที่จะมีคนเก่าอะติดต่อกลับมาเรียกว่า อีนุงตุงนางอยู่พอสมควรนะใครที่ยังโสดอยู่นะคะชาวราศีสิงห์เนาะตั้งแต่ตอนนี้ไปนะคะนะจนกระทั่งถึงประมาณก่อนสงกรานต์นะคะถ้าอยากได้แฟนอยากหาใครเป็นตัวเป็นตนก็ช่วงนี้นะคะพยายาม show off นิดนึงนะคะอ่อยเยอะๆมีโอกาสมีคนเข้ามาติดเบ็ดคุณแน่นอนนะ ต่อมานะคะดาวพุธนะคะนะที่สถิตอยู่ที่ภพอรินะคะจะเดินหน้าต่อในราศีมังกรนะคะนะตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนะคะจะเริ่มมีจากที่ก่อนหน้านี้นะมันอาจจะมีรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างรออยู่แหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบคือมันยังไม่จ่ายทันทีมีการกักกักยักยักไว้นะคะนะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคุณคงจะหลีกเลี่ยงการจ่ายหนี้จ่ายสินหรือว่าจ่ายเงินพวกนี้ไม่ได้แล้วนะคะเดินหน้าในภพอริแบบนี้ก็คือแหมต้องจัดการในเรื่องของภาระต่างๆนะให้เรียบร้อยนะคะนะหนี้ต่างๆที่เคยประวิงเวลาไว้ได้ก็หลังจากนี้ไปคงจะไม่ได้แล้วล่ะมันจำเป็นที่จะต้องจ่ายแล้วนะคะนะ โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยอ่ะอีกนิดนึงนะคะช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์ยังอยู่ที่ราศีมังกรแบบนี้นะคะมันย้ำนะคะมันมากุมร่วมกับดาวเสาร์ในภพอรินะคะชาวราศีสิงห์นะคะนะระวังเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับความร้อนนะคะร้อนในเป็นไข้ตัวร้อนหรือว่าบางทีแบบออกแดดไปเจอแบบแดดแป๊บเดียวแล้วรู้สึกปวดตาปวดหัวมันเป็นไมเกรนนะคะนะแล้วก็ให้ระวังโรคเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าอะไรพวกนี้นะคะจะกำเริบขึ้นมาในช่วงก่อนวันที่13กุมภาด้วยนะคะ โอเคเรามาต่อกันที่การทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ใน 12 เรื่อง 12 ด้านของชีวิตกันนะคะลงลึกกันไปอีกทีละนิดละกันนะคะนะโอเคสำหรับไพ่ประจำตัวคุณนะคะ Eight of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าชาวราศีสิงห์เดือนนี้นะคุณน่าจะมีเรื่องของโชคนะคะหรือว่าเรื่องของช่องทางรายได้นะคะจากความชำนาญพิเศษนะคะจากความสามารถพิเศษของคุณเนี่ยเข้ามานะคะมีอาจจะมีคนมาจีบแบบประเภทที่แบบมาซื้อตัวไปทำงานนะหรือว่ามา offer แบบผลประโยชน์อะไรดีๆมาให้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ Three of Wands นะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการพยายามหาช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะซึ่งมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบโซเชียลมีเดียหรือว่าเรื่องของแบบการเงินที่มันเหมือนแบบ เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลายอะนะคะพวกนี้เข้ามาด้วย ภพสหัชชานะคะ Ace of Swords นะเพื่อนฝูงสังคมรอบข้างนะคะจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะหรือเข้ามาบีบคุณเข้ามาแบบตีกรอบคุณอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่นักนะคะ ภายในบ้านภายในช่องนะคะภพพันธุ Two of Swords นะคุณจะรู้สึกว่าภายในบ้านหรือภายในห้องนอนของคุณเนี่ยบรรยากาศมันไม่ค่อยจะน่าอยู่น่านอนสักเท่าไหร่นะอันนี้บอกเลยว่าบางทีห้องคุณอาจจะมืดเกินไปหรือว่าเรื่องของแสงสว่างเข้าไม่ค่อยถึงอากาศไม่ค่อยระบายสักเท่าไหร่นะคะพูดคุยอะไรกับคนในบ้านคนในครอบครัวช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเข้าใจกัน ต่อมาภพปุตตะนะคะ King of Swords นะ บางครั้งนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะตีกรอบหรือว่าจะมีกฎระเบียบกับลูกหลานบริวารนะคะนะหรือว่าลูกน้องเงี้ยนะคะบางทีก็มากเกินไป มันทำให้เขาเครียด มันทำให้เขารู้สึกแบบแรงบันดาลใจมันหดหายนะมันไม่มีโอกาสที่ได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองบ้างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะขออภัยค่ะ Six of Swords นะปัญหาต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอาจารย์มองว่าถ้าดูจากดวงด้วยแล้วก็ดูจากไพ่ด้วยเนี่ยนะมันกำลังจะมีการคลี่คลายไปข้างหน้าด้วยดี เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยดาวมันเดินช้าเนาะดาวเสาร์อยู่ในภพอริเนี่ยปัญหาต่างๆนะคะกว่ามันจะคลี่คลายไปได้ ต้องอาศัยความอดทนนะคะอาศัยเรื่องของเวลาให้มันได้ทำงานของมันอะนะคะนะคุณไปเร่งไปอะไรมันมากกว่านี้มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นนะคะแถมจะทำให้รู้สึกตัวเองแบบกระวนกระวายมากกว่าเดิมด้วย โอเคอ่ะอีกนิดนึงนะคะ Six of Swords แบบนี้ระวังโรคเก่าๆ พวกโรคภูมิแพ้โรคผิวหนังนะคะเคยแพ้นู่นแพ้นี่อะไรพวกนี้นะจะกลับขึ้นมากำเริบได้อีกนะคะ เรื่องของความรักนะคะ Seven of Cups นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบเลยทีเดียว คนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ สภาพไม่ต่างกันต่อให้เขารู้ว่าคุณมีแฟนนะ ก็ยังอยากที่จะมาจีบนะคะ หรือก็ทั้งตัวคุณเองนะแหม ใจมันไม่ว่างนะคะ แต่ทำตัวเหมือนว่างอะ่ะ <laughs> เหมือนแบบว่าคุณไปประทับใจไปชอบคนนั้นคนนี้เข้าที่ไม่ใช่แฟนของเราอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะนี่ต้องเตือนนิดนึงนะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยบางทีนะเขาอาจจะพูดอะไรกับคุณไม่หมด บอกคุณไม่หมดนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปมองเฉพาะด้านดีที่เขาอวดให้คุณเห็นนะคะ คนเรามันกลมๆเนอะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแหละที่เราอาจจะต้องดูให้ครบถ้วนก่อนนะคะ สำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Nine of Cups นะคะอาจารย์มองว่าสุขภาพร่างกายช่วงนี้นะคะ นอกจากเรื่องของโรคเข่าโรคความร้อนอะไรต่างๆแล้วอะน้ำหนักตัวนะคะ เรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับ อาหารหวานๆนะคะ อาหารมันๆทั้งหลายนะ ช่วงนี้คุณอาจจะอ้วนได้ง่าย ไขมันสูงน้ำตาลสูงนะคะ ภพสุภานะคะ Six of Wands นะคะนะแม้ว่าในดวงนะคะนะจะบอกว่าผู้ใหญ่อาจจะนำพาความยุ่งยากนะคะ หรือว่าเรื่องของการงานที่อาจจะเข้ามาแล้วแบบทำให้คุณจะต้องแบบปวดหัว หรือใช้กำลังสมองในเรื่องของการจัดการมากกว่าปกติ แต่อาจารย์มองว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่า Six of Wands นะคะก็คือเขาอยากที่จะสนับสนุนหรือว่าดันคุณให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม อยากที่จะให้ตำแหน่งคุณนะคะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาของการแบบทดสอบความสามารถของคุณนะคะ เรื่องของไพ่การงานนะคะนะคุณได้ไพ่ The Moon นะชาวราศีสิงห์จะรู้สึกเหมือนกับว่าภายในที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยจะบรรยากาศมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะจะรู้สึกเหมือนมีแบบ บรรยากาศมันจะมาคุมาคุอะเนาะแล้วก็ เหมือนคล้ายๆ เจ้านายหรือว่าคนรอบข้างคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกำความลับหรือมีอะไรแบบลึกลับบอกไม่หมดอะไรแบบนี้อยู่นะคะ บางคนนะคะคุณจะอยู่แบบอยู่ๆแบบสมมติว่าไปทำงานเช้าๆในออฟฟิศเงี้ยอยู่ๆคุณจะเห็นหรือคุณจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างได้แบบที่คนอื่นเขาไม่รู้สึกอะนะคะนะคุณจะหลอนๆนิดนึงนะคะนะก็ทางที่ดีถ้ากลัวเนาะก็ ไปสายนิดนึงหาเพื่อนไปก็หาเพื่อนแบบหาช่วงเวลาที่มีเพื่อนเข้าออฟฟิศแล้วแล้วคุณค่อยเข้าอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ Five of Swords นะอาจารย์มองว่าเรื่องของโชคลาภคุณมีโชคลาภเข้ามานะแต่ว่าบางทีคุณอาจจะแย่งเขาไม่ทันหรือว่าคุณจะเสียเปรียบคนอื่นในเรื่องของโชคลาภนะคะเช่นสมมติว่ามีเรื่องของผลงานอะไรเข้ามาเนี่ยมันเป็นผลงานของคุณแน่นอนนะคะแต่ปรากฏว่าจะมีคนอื่นนะที่เขาไม่ได้ทำงานไม่ได้เหนื่อยกับคุณด้วยนะคะอยู่ๆก็มาชุบมือเปิบตรงนี้ไปหรือว่ามาแบ่งสรรปันส่วนสิ่งที่คุณควรจะได้ไปนะคะนะเพราะอะไรเพราะสืบเนื่องกันนะคะนะไพ่ในเรื่องของการงานแบบนี้เนี่ยคุณได้ไพ่เดอะมูนนะคะคุณมีโอกาสแบบไพ่ใบนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของบรรยากาศการทำงานนะเนอะคุณอาจจะไปเจอพวกแบบเพื่อนร่วมงานหรือเจอลูกค้าหรือเจอใครสักคนที่แบบมาขโมยผลงานคุณนะคะแบบขี้ตู่แบบตัวเองไม่ได้ทำแต่ว่ามาตู่ว่าตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีโอกาสที่จะถูกเหมือนแบบนินทาลับหลังหรือว่าเอาคุณไปใส่ร้ายนะคะโดนขโมยผลงานขโมยเรื่องของแบบข้อมูลสำคัญอะไรต่างๆนะคะ ไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ภพวินาศนะคะ Eight of Cups นะคะชาวราศีสิงห์นะบางทีเดือนนี้คุณอาจจะต้องทำใจนะว่าบางสิ่งบางอย่างที่หากว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วเงี้ยคุณก็อาจจะต้องปล่อยมันไปอะนะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่เอาวันข้างหน้าก็แล้วกันนะคะใครบางคนที่คุณเคยรักเคยศรัทธาเขาอาจที่จะเรียกว่าหลังจากนี้เขาอาจจะไม่อยู่กับคุณอีกแล้วหรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตกับคุณอีกต่อไปแล้วนะคะตรงนี้นะคะหมายถึงเรื่องของความรักหรือเรื่องของคนที่คุณนับถือหรือเคยสนิทสนมเคยคบหากันด้วยนะคะ โอเคจบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนกุมภานี้ของชาวสิงห์นะคะนะก็แม่นแม่นอะไรยังไงคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะอาจารย์ลองอ่านหมดนะคะนะแล้วก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย